เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะพี่ๆ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะเมื่อวานยินดีกับคนที่ถูก เขาเรียกอะไรนะแป๊บนึงนะ เมื่อวานยินดีกับคนที่ถูกตำไทยด้วยนะถ้าคนแม่นๆนะได้3ตัวแน่นอนนะครับแต่ว่าผมไม่ได้หรอกดวงผมไม่ได้ เจ็บใจดวงไม่ได้3ตัวพี่ แต่ว่าปลาบปลื้มใจนะบอกเลย วันนี้วันที่เท่าไหร่อะพี่ วันนี้วันที่เท่าไหร่อะ วันนี้วันที่2ถูกแล้วสวัสดีกับ479เพิ่มเพื่อนได้เพิ่มเพื่อนเลยนะ แล้วก็ผมจะ เมื่อวานนี้ก็ยินดีด้วยนะสำหรับคนที่ได้ม้ามืด2นะครับบางคนก็มาด่าโคตรเง่าสักราชนะ เก็บคำกิริยาต่ำตมนะไปใช้กับครอบครัวที่บ้านของพี่เถอะนะครับ บางคนก็ด่าแบบหยาบคายมากนะครับแต่เวลาไลฟ์ลงไลฟ์สดนะไม่มาดูไม่มาแหกตาดูนะครับคนเขาได้ทั้งทั่วประเทศหมาตัวไหนมาพูดถามหน่อยเมื่อวานเนี้ยพูดว่า2บนล่างพอหวยออกมาอุ้ยตอแหล เก็บคำพวกนี้ว่าไปใช้กับญาติพี่น้องของคุณเถอะนะครับจริงๆถือว่า เป็นเจ้ากรรมนายเวรของผมละกันนะครับ วิเคราะห์ ปากแทบจะฉีกเนี่ยขอบตาแทบจะดำอ่ะนั่งวิเคราะห์ละเอียดยิบแบบว่า2พอหวยออกมาตอแหลวันนั้นงึดลายสมองนะหัดคิดบ้างนะครับกินปลาให้มันเยอะๆไม่ใช่ว่าแม่งจะโจมตีอย่างเดียวนะครับไม่ใช่ว่าอุ้ย น่าจะโดนแดกแหละพูดกันตรงๆเนี่ยโดนกินโดนแดกแหละก็เลยแบบพานไงพานแล้วก็ไม่ดูด้วยไง บอกเลยนะยิ่งคือเข้ามาไม่ว่าคุณดูก่อนที่คุณจะมาตัดสินคนคนหนึ่งน่ะว่าให้ก่อนออกแม่นหลังออกหรือว่าให้ก่อนหรือว่าให้จริง คุณดูคอมเมนต์ก่อนครับว่าเขาคอมเมนต์ไปทางทิศทางไหนแล้วจะบอกนะ ถ้าไม่เจ๋งจริงน่ะ ถ้าไม่เก่งจริงน่ะถ้าไม่ทำให้คนเชื่อมั่นและคนรักน่ะไม่อยู่ได้มา6 ปีเกือบ7 ปีหรอกครับ แต่คำพูดบางคำนะมันก็เกินไปบางคนแบบด่าแบบหยาบคายเก็บกิริยาต่ำตมพวกนี้ไปใช้ที่บ้านคุณเถอะ จริงๆ เยอะมากมาด่าผมเมื่อวานเนี้ยจริงแต่เวลาให้มาดูไลฟ์สดนะไม่มาดู แล้วแปลกนะพี่เวลาเขาเรียกอะไรนะ เวลาแบบมาด่าถูกเพจจริงอ่ะแต่เวลาไปดูอ่ะไปดูช่องปลอมๆไปดูช่องที่มันทำเลขอะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็หาแดกสมาชิกเก็บค่าสมาชิกเข้าให้เข้าไปเอาเลขในบ้าน อ่ะผมถามพี่ๆแม่ๆนะ584คนเนี่ยที่ดูอยู่ผมที่ผมดูผมเนี่ยผมให้จริงไหม2อ่ะผมถามพี่นะผมให้จริงไหมครับ2อ่ะผมมานั่งแหกปากแหกคอมานั่งพูดนะว่าผมชอบ20หมาตัวไหนมานั่งวิเคราะห์ผมถามหน่อยแล้วก็มาด่ามาว่าผมว่าผมตอแหลสารพัดสารนานะผมบล็อกหมดแล้วถือว่าคุณเป็นเจ้ากรรมนายเวรผมแล้วกันนะครับผมไม่อยากตอบโต้ บางทีก็เกินไปนะคนเราอะจริงๆแบบ คือ เราก็บอกอยู่ว่าเราก็ให้ฟรีเราไม่ได้บังคับว่าคุณจะเข้าบงเข้าบ้านเราก็แจกหน้าเพจไม่ได้เหมือนคนอื่นที่พอเลขเข้าหน่อยให้เข้าไปแอดไลน์เข้าไปเอาในบ้านผมจะทำแบบคนอื่นก็ได้แต่ผมไม่ทำผมมีอะไรผมแบ่งปันให้คุณตลอดครับแต่หวยออกมาบางคนกระแทกแดกดันผมทักมาด่าส่วนตัว เก็บกิริยาต่ำตมพวกนี้ไปใช้กับครอบครัวญาติพี่น้องของคุณเถอะจริงๆนะครับขอร้อง ไม่ได้แล้วก็มาผ่านครับ ถ้าไม่รู้จักคิดดีพูดดีทำดีนะ มีแต่ต่ำตมลงผมพูดเลย ถ้าไม่รู้จักคิดดีทำดีไม่รู้จักแบบ ไม่รู้จักมองคนอื่นในโลกแง่ดีนะเห็นแต่พวกหลังออกจนหลอนน่ะแล้วมาเหมารวมแบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่ ทำไมผมถึงถูกลอตเตอรี่20 18ใบอ่ะก็ผมมานั่งวิเคราะห์ให้พี่ถูกไหมมานั่งวิเคราะห์มานั่งบอกไงว่า2นะครับไปแน่นอน แล้วผมยังบอกเลยว่า94น่ะ หมาตัวไหนบอกใครบอก94น่ะพี่ไม่ต้องซื้อโบกมือลาแล้วผมบอกเลย9น่ะ เหมือน9จะไม่มาเลย แล้วก็ไม่มาจริงแต่ผมไม่กล้าพูดเต็มร้อยเพราะเดี๋ยวผมโดนโจมตีเดี๋ยวจะไปหาว่ามึงรู้จริงรู้มากรู้นั่นรู้นี่ผมบอกเลยผมก็เก่งพอตัวแหละแต่ผมก็ไม่ได้ผมก็ดูจากเลขที่มันออกมาแล้ว ผมบอกแล้วเลขสัญจรนะผมไม่เคยน้อยหน้าใครครับ ผมไม่เคยน้อยหน้าใครครับสำหรับเลขสัญจรนะ พังงาผมก็ฟัน4บน4ล่างเมื่อวานเนี้ยหมาตัวไหนมานั่งวิเคราะห์ให้พี่5บน5ล่าง ผมถามหน่อยแต่เวลาหวยออกมามาด่าช่องจริง ตอแหล ไอ้เหี้ยหน้า ด่าผมอ่ะคือแบบบางทีก็เกินไปนะ แบบ เราให้ด้วยความจริงใจเราก็ยังโดนด่าเมื่อวานเนี้ย ผมบล็อกหมดแล้วผมถือว่าเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวร ผมชัดเจนพอเลยพี่แล้วผมไม่แล้วผมบอกพี่แล้วว่า คือไม่มีใครหรอกผมพูดเลยไม่มีหรอกเหล่าบรรดาอาจารย์ดังๆที่จะมาให้แนวทางพี่แบบเนี้ยมันนั่งวิเคราะห์แบบละเอียดเนี่ยผมวิเคราะห์3วันติดนะแล้วผมบอกว่าเมื่อพรุ่งนี้ต้องมีเลข2ถ้าใครเชื่อผมนะผมบอกว่า2ที่ผมชอบนะผมชอบ3คู่20 27แล้วก็26ผมก็ยังบอกอยู่ว่าโอปอได้นางงามนะพี่โอปอน่ะอายุ21ปีแล้วก็ครบรอบ72แล้วก็ ปี25น่ะมันตรงกับเลขพื้นที่ของบึงกาฬอยู่แล้วบึงกาฬเฮสนั่นลั่นฮอเลย <laughs> เมื่อวานนี้แทบจะฟังไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็ออกเลขนางงามจริงๆถ้าใครเชื่อผมพี่ก็ได้เพราะนางงามเกิดวันที่20นะเห็นไหมก็ออกจริง ผมมีอะไรผมก็แบ่งปันให้ไม่ใช่ผมมาแม่นหลังออกพอหวยออกมาแล้วมาโจมตีผม ไม่ใช่นะครับกิริยาต่ำตมที่มาด่าผมล่ะเก็บไว้ใช้ที่บ้านคุณเถอะเนี่ยใครมานั่งวิเคราะห์ให้พี่ผมถามหน่อย เนี่ยใครมานั่งวิเคราะห์ให้พี่ครับเนี่ย เมื่อวานเนี่ยใครมานั่งวิเคราะห์ให้พี่ แม่เพิ่มเพื่อนเลยนะ102 บาทเนี่ยใครมานั่งวิเคราะห์ให้พี่ผมถามหน่อยเนี่ยขนมไทย1มิถุนาสัญจรบึงกาฬเนี่ย3ตัวแตกด้วย1582ม้ามืด2เนี่ย เห็นไหมแล้วผมก็ให้52แล้วก็20ผมแบ่งปันแทบจะโอ้ยแทบจะแบบ คุณแทบจะคือไม่ต้องเข้าบ้านด้วยซ้ำอ่ะ ผมให้อ่ะ แต่บางคนพอไม่ถูกดูไม่จบติดตามอย่างเดียวไม่เคยมาดูนั่งไลฟ์สดก็มาด่ามาว่าผมเยอะสารพัดสารเพบล็อกหมดอ่ะ ไม่สนใจหรอกพี่จริงคนเราเกินไป แต่คนผมก็ขอบคุณคนที่แบบ เขารักแล้วก็ เพราะว่ามันเป็นธรรมดาของมนุษย์โลกมีคนรักแล้วก็มีคนเกลียดเป็นธรรมดาอาจารย์ร่วมบุญได้ที่ไหน เดี๋ยวผมให้ไทยนะครับตำไทยนี้มันออกวันจันทร์วันนี้ผมก็แบ่งปันข้อมูลไปแล้ว1ข้อมูลนะครับเลข เนี่ยพี่เอามาเล่นกับลาวก็ได้นะครับเพราะว่ามันใช้สูตรเดียวกันตำก็คือเลขประจำวันนะครับ หลายคนชอบ เพราะว่ามันเดินแล้วก็มันเข้านะครับ เลขประจำวันอย่างรอบที่แล้วนะครับก็คือวันอาทิตย์เมื่อวานนี้ก็มันเข้าตรงๆเลยในตำแหน่ง5กับ2นะครับ ส่วน เลขประจำวันจันทร์นะพี่จะไปจับเล่นลาวก็ได้ นี่คือเลขประจำวันของวันจันทร์นะครับตำไทยวันที่16 16ครับ ส่วนตำไทยรอบเนี้ย ผมจะให้ตัวเดียวพอแล้วผมจะให้ไปเอาม้ามืดอีกตัวหนึ่งเพราะว่า ไม่อยากให้หลายแล้วเพราะว่า บางคนก็มาด่าบางคนทักแชทมาด่าเลยนะเอาตัวเดียวเลยวัดไปตัวเดียวเลยตำไทยรอบนี้นะพี่ผมชอบ3ผมชอบ3พี่ ให้พี่ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะ32แล้วก็23ที่ผมชอบเอาคู่เดียวพอ เดี๋ยวถ้าวันนี้ผมทำทันผมจะโพสต์หน้าเพจผมลงกลุ่มแล้วผมจะโพสต์ให้เอาแค่ตัวเดียวพอแล้วพอเราค่อยไปเอามามืดกัน รอบเนี้ยให้ระวัง9ผมพูดเลย <laughs> เปิดออกมาแล้วเปิดมาแล้ว <laughs> เปิดออกมาแล้วพี่พิมพ์ก็ว่าปู่ให้โชคมา พิมพ์ปู่ให้โชคมาไม่ได้อ่านเม่นใครขอโทษขออภัยนะครับเป็นภูมิแพ้เหรอใช่ครับเป็นภูมิแพ้แต่ว่าไม่ได้แพ้เธอ <laughs> พี่จะสแกนไลน์อะไรสแกนไลน์เข้าบ้านหรือว่าพี่จะสแกนไลน์ไปซื้อเลข ไปซื้อ102 บาทแล้วพี่ไม้เอกวิเคราะห์เข้าใจดีมาก ไม่บางคนเขาว่าผมพูดมากแต่ผมก็เชื่อว่ามีคนแบบว่ารักผมชอบผมเพราะว่า เมื่อวานเนี้ยผมเชื่อหลายคนคงจึ้ง เอ้ยไม้เอกมันทำได้ไงวะมันบอก2แล้วมันก็มา20ก็ผมบอกพี่แล้วว่า ไม่มีใครมานั่งทำสถิติให้พี่แบบนี้หรอกแล้วผมบอกพี่นะเมื่อวานเนี้ยให้ดูตรงเนี้ยเห็นไหมมันก็มาตามที่ผมคาดการณ์ผมบอกแล้วถ้าเชื่อผมนะมีคนถามว่า29จะมาไหมผมบอกไม่มา ถ้าหลัก2มานี่เห็นไหมแล้วมันก็มาจริงๆในตำแหน่ง52แล้วก็20เนี่ยเห็นไหมแล้วผมก็ที่สำคัญนะผมบอกพี่เลยพี่แคปไว้ดูได้เลยไว้เอาไว้ไปเป็นแนวทางของสัญจรรอบหน้าอีก3 เดือนไม่รู้ไปสัญจรไหนน่าจะไปทางภาคเหนือนะครับ ไม่นั้นก็ภาคกลางน่าจะเหนือแหละผมว่า เพราะว่าผมจึ้งอ่ะผมว่าเลย <laughs> จึ้งอ่ะจึ้งหลาย <coughs> เนี่ยครับ เนี่ย ผมก็ไปหาข้อมูลมาให้พี่เห็นไหม แล้วก็ออกอย่างที่ผมคาดการณ์ผมบอกแล้วว่าสัญจรทางภาคอีสานอ่ะมันมี2กับ0มันออกเห็นไหมครับ ชัยภูมิก็ออก20แล้วเมื่อวานเนี้ย บึงกาฬก็มาเต็มๆเลยพี่โอ้โห20เห็นไหม จึงไหมล่ะ ไม่มีใครบอกหรอก2เพราะ ผมบอกแล้วว่าเลขม้ามืดอ่ะมันจะเป็นเลขที่ ผมอ่ะต้องดูวันที่มันออก แล้วดูจากหลายๆอย่างแล้วมันแม่นปะล่ะรอบที่แล้ว ไม่ใช่ ชัยภูมิไม่ใช่ขออภัยครับไอ้สงขลาไม่ใช่พังงาผิดพังงาผมฟัน4อ่ะ4ก็มาบนมาล่างรอบนี้ผมให้2อ่ะ แล้วผมบอก3คู่20 26 27ผมยังบอกเลยผมชอบ20ก็ยังถูกเลยครับ100,000ผมได้ <laughs> ผมไม่ได้แสนหรอกพี่ผมได้เกือบแสนเมื่อวานเนี่ยผมได้ 80,000 กว่าบาทเพราะว่าผมไม่ชอบเป็นคนซื้อเลขเยอะซื้อเต็มเยอะสุดผมก็ซื้อ500เมื่อวานเนี่ยผมได้20มา400 25นะผมได้มา100เดียว <laughs> เพราะว่าผมว่ามักผมว่าซื้อผมว่ามักอีหลี25นะ ผมซื้อ100เดียวแต่ว่า20นะผมซื้อ400แล้วผมถือลอตเตอรี่อีก18ใบ8ฟาด 83,000แล้วผมโอนให้พ่อกับแม่เพราะว่า เวลาผมถูกแล้วผมจะโอนให้พ่อพระแม่พระในบ้านเพราะว่า เราจะไม่มีวันอับจนผมก็โอนให้แล้วก็โอนให้ยายกินขนมให้น้องอะไรแบบเนี้ยอ่ะผมจะให้แคปตำลาว เลขธูปแม่งสิเอาของไปลบอีกว่า